ต่อยกับบาสบอลอยู่ที่แบบสนามอะไรเหี้ยอะไรไม่รู้สนามบอลสนามบาสที่อะไรไม่รู้ต่อยกันปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังอยู่ๆเว้ยท่อน้ำข้างบนอ่ะแม่งแตกออกมาฟูลงมาซึ่งถามว่ามึงต่อยกันตรงสนามบาสท่อน้ำมันต่อยลงมาท่อน้ำมันพุ่งลงมามันเกี่ยวอะไรกันวะมันไม่เกี่ยวอะไรเลยใช่ปะมันไม่มีความเกี่ยวเนื่องอะไรกันเลยใช่ปะแล้วคนสร้างเขารู้พี่พจน์คงรู้แม่งมีตัวละครคนหนึ่งพูดโอ้พี่เขาต่อยกันจนน้ำแตกเลยครับ Venom The Last Dance และวัยเป้งนักเลงขาสั้นภาค 2 ครับ คือ 2 หนังที่ผมอยากจะมารีวิวในลักษณะของหนังควบทำไมนะครับบางคนอาจจะถามว่าไอ้เชี่ยหนังเอเลี่ยนจากฮอลลีวูดที่มีทอมฮาร์ดี้กับหนังวิพจน์อานนท์ที่นักเรียนตีกันเนี่ยมันมีอะไรเหมือนกันได้เหรอ ผมก็บอกทุกคนตรงๆครับว่ามีครับอาจจะไม่ใช่บริบทในเรื่องที่มีเอเลี่ยนการต่อสู้อาจจะไม่ใช่ว่าเรื่องบริบทของการเป็นนักเรียนตีกันแต่ข้อดีข้อเสียของหนังทั้งสองเรื่องนี้เหมือนกันอย่างประหลาดครับข้อดีข้อเสียที่ว่าเลยคือมันเป็นหนังที่มีส่วนที่ผมชอบมากๆและ enjoy มันมากๆและมีส่วนที่ผมแบบขมวดคิ้วรำคาญและเกลียดมันมากๆที่บ้าคลั่งไปกว่านั้นเลยคือไอ้ส่วนที่เราชอบเนี่ยกับส่วนที่เราไม่ชอบของหนังทั้งสองเรื่องนี้ไม่เหมือนกันครับส่วนที่ผมชอบในเวนอมเลยคือความบ้าคลั่งของ story ของเอ็ดดี้บล็อกที่เดินทางด้วยกันต้องไปเจอไปม้าไปแมลงนู่นนั่งนี่สิ่งที่ผมชอบในไวเป้นักเลงขาสั้นเลยคือแอคชั่นความเป็น comedy ความตลกของมันโทนของมันฉากแอคชั่นที่มันบ้าคลั่งมากๆการดึงตัวละครที่มันบ้าคลั่งมากๆขณะเดียวกันแล้วสิ่งที่ผมไม่ชอบในเวนอมและไวเป้นักเลงขาสั้นคือ part ดราม่าจริงจังทั้งหมดในเรื่องนี่คือสิ่งที่เหมือนกันอย่างประหลาดครับเป็นหนังที่ผมดูจบออกมาแล้วผมรู้สึกว่าเชี่ยกูรู้สึกกับหนังสองเรื่องนี้แทบจะเหมือนกันเลยขอเริ่มที่เวนอมก่อนเวนอมเนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่ผมคิดว่าใครหลายต่อหลายคนถ้าดูมาตลอดก็จะรู้ว่าจุดเด่นของภาคของหนังเรื่องนี้มันไม่ใช่แบบในเชิงของเนื้อหาไม่ใช่เชิงของเนื้อเรื่องหรอกแต่คือความสัมพันธ์ของตัวเอ็ดดี้บล็อกและตัวเวนอมที่ทำให้เรื่องราวมันสนุกไปเรื่อยเพราะว่ามันจะมีช่วงเวลาที่แบบตัวละครมันทำอะไรเพี้ยนๆทำอะไรบ้าๆทำอะไรที่มันสุดขีดคลั่งอะว่ากันง่ายๆมันสุดขีดคลั่งคุณอยากจะไปเห็นเวนอมไปผสมรวมร่างกับสัตว์ตัวไหนเขาก็ทำให้เราได้เห็นอย่างเต็มที่มีฉากต่อสู้ในช่วงท้ายที่ผมรู้สึกว่าน่าจะดีที่สุดเท่าที่แฟรนไชส์นี้เคยให้มาผมไม่สามารถลงรายละเอียดได้นะว่ามันจะ spoil แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะดีที่สุดเท่าที่แฟรนไชส์นี้ทำมาแล้วก็น่าจะเมามันหลากหลายและดูสนุกเท่าที่แฟรนไชส์นี้ทำมาเพราะว่าเมื่อก่อนมันจะมีแค่แบบเวนอมสู้กันเองอะเวนอมสู้กันเองมันดูไม่รู้เรื่องใช่ไหมแต่อันนี้มันสู้กับเอเลี่ยนตัวอื่นอะไรเงี้ยมันก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างที่จะแบบสนุกอะมันดูได้สนุกมันดูได้หลากหลายแล้วก็มีอะไรที่มอบให้เราได้เยอะกว่าแต่ความพีคที่สุดในเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่ฉากแอคชั่นมันไม่ใช่ขี่สัตว์ต่างๆแต่คือซีนที่อยู่ในรถตู้ผมไม่รู้ทุกคนได้ดูตัวอย่างหนังเรื่องนี้หรือเปล่ามันจะมีซีนหนึ่งที่ตัวละครอยู่ในรถตู้ครับและซีนนั้นคือซีนที่ดีที่สุดในเรื่องนี้ มันคือซีนที่ตัวละครเวนอมได้เผยสิ่งที่มันเป็นจริงๆ เผยด้านที่มันเป็นด้านสว่างของตัวละครมันออกมาได้จริงๆ เรากลายเวนอมมันกลายเป็นตัวละครจริงๆอ่ะ มันกลายเป็นตัวละครที่มีบุคลิก มันกลายเป็นตัวละครที่เป็นมนุษย์อีกคนหนึ่งขึ้นมาทั้งๆที่มันไม่ได้มีร่างกายเป็นของตัวเอง หลายต่อหลายครั้งในเรื่องนี้ เวลาที่เวนอมออกมา เราไม่เห็นหน้าเวนอม เราไม่เห็นตัวเวนอม แต่เราเห็นเสียงของเวนอมที่พูดออกมาแล้ว ตัวละครเอ็ดดี้บร็อกคุยกับเวนอมตรงนั้น มันทำให้เวนอมกลายเป็นสิ่งมีชีวิตได้จริงๆ โดยที่เราไม่ต้องเห็นตัวมันด้วยซ้ำ ผมรู้สึกว่าฉากในรถนั้นมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดเท่าที่ผมนึกออกได้ มันมหัศจรรย์มาก ผมชอบฉากนั้นมากจนผมรู้สึกว่าโอ้โหมันพิเศษจริงๆเลยว่ะ ตัวละครเอ็ดดี้บร็อกเองก็กลายเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าไม่มีหนังซูเปอร์ฮีโร่คนไหนที่อยากจะมีตัวละครเอกเป็นแบบเนี้ย คือเขาเป็นแบบกึ่งๆของคนที่มันพ่ายแพ้แล้วอะคนที่แบบกูหนีหัวซุกหัวซุนไม่มีความเป็นฮีโร่เหลืออยู่ในตัว ไม่มีความต้องการจะช่วยเหลือใครอยู่ในเหลืออยู่ในตัวแล้วต้องการเอาตัวรอด แต่สถานการณ์ก็พาไปให้เขาเป็นแบบนั้น หนังมีฉากที่บ้าบอ มีฉาก musical มีฉากร้องรำทำเพลงของเวนอม คือพูดตรงๆว่าทำแบบเต็มข้อล่อเต็มตีนมากๆทำแบบโอ้โหกูไม่รู้จะเหลืออะไรทำอยู่แล้ว กูนึกอะไรไม่ออก มีอะไรบ้าบอแค่ไหนกูให้เวนอมทำหมด แล้วเรารักสิ่งที่เกิดขึ้นบนเรื่องเนี่ย คือบางครั้งเราดูหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่มันแบบจริงจัง เวลาตัวละครทำอะไรบ้าๆบอๆ มันก็จะรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปเนี่ยมันทอไออันล่าสุด Love and Thunder รู้สึกว่ามันเกินเบอร์ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นใน Venom The Last Dance ที่ไม่ว่าจะบ้าบอคอแตกขนาดไหนในเรื่องนี้ไม่ว่ามันจะไร้เหตุผลขนาดไหน เรา enjoy กับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะเราเห็นเอ็ดดี้บร็อก ทอมฮาร์ดี้ที่แสดงทอมฮาร์ดี้แล้วเวนอมที่แสดงโดยทอมฮาร์ดี้เหมือนกัน มันเคมีมันเข้ากันได้มาก แล้วมันสนุกมากๆที่เห็นตัวละครคู่นี้แบบมันประจนภัยไวเป้นักเลงขาสั้นเนี่ยพูดตามตรงว่าผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันเลยครับ แต่สิ่งที่เหนือความคาดหมายของผมเลยคือโทนของเรื่อง เราดูตัวอย่างเนี่ยเราคิดว่ามันต้องเป็น 4 Kings หรือมากที่สุดเนี่ยมันต้องพยายามเป็น 4 Kings คือเป็นหนังนักเลงเท่ๆตีกันดราม่าเข้มๆแต่พอดูหนังจริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเป็นหนังตลกครับ มันตั้งใจเป็นหนังตลก มันมีหนังตลกอยู่2ประเภทนะ หนังที่ไม่ได้ตั้งใจเป็นหนังตลก กับหนังที่ตั้งใจเป็นหนังตลก และนี่คือหนังที่ตั้งใจเป็นหนังตลกครับ เพราะฉะนั้นการตีกันในเรื่องนี้ที่คุณเห็นว่าโอ้ยยกพวกกันไปเยอะเกิน นั่งรถเมล์มากระโดดขึ้นมาจริงจังโอ้ยมันคนเราไม่ตีกันขนาดนี้หรอก ใช่ครับ คนเราไม่ตีขนาดนี้ เพราะนี่คือหนังตลกไง มันคือหนัง action comedy ครับ มันคือหนัง action comedy เลย มันมี moment บาง moment ที่แบบ ต่อยกันเอา comedy อ่ะ มันมี moment ที่แบบโอ้ยเดินมาแล้วแบบมี freeze ภาพตอนหน้าโดนต่อยเงี้ย เนี่ยนึกออกไหมมันมี freeze ภาพแบบนั้นเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้มาในบริบทของการที่จะเป็น 4 King เขาไม่ได้มาในบริบทของการจะเป็นหนังนักเรียนตีกันแบบญี่ปุ่นเขามาในระบบของการเป็นหนัง action comedy ทำไมผมถึงไม่พูด comedy อย่างเดียวทำไมผมต้องพูดว่าแอคชั่น เพราะฉากสู้เนี่ยมันโอเคครับคือผมต้องใช้คำว่ามันโอเคเพราะว่าถ้าผมบอกว่ามันดีเนี่ยทุกคนจะนึกถึงจอห์นวิกทุกคนจะแบบโอ้โหเหี้ยจอห์นวิกเลยเหรอโอ้โหมึงจะมาต่อยกันจอห์นวิกเลยเหรอมันไม่ถึงขั้นจอห์นวิกทุกคน แต่มันดูรู้เรื่องมันดูสนุกมันดูว่าอีพี่เป้งเนี่ยเตะต่อยใครยังไงบ้างมันดูรู้เรื่องคือบางคนบอกโอ๊ยฉากแอคชั่นมันถ่ายไม่ยากหรอกฉากแอคชั่นถ่ายยากนะครับคุณจะวางกล้องตรงไหนคุณจะไปตัดต่อยังไงคุณจะมีมุมกล้องยังไงเพื่อให้เห็นว่าตัวละครมันสู้กันแล้วคุณดูรู้เรื่องอยู่ หนังเรื่องนี้มันดูรู้เรื่องไอฉากที่มันดูในตัวอย่างที่มันเดินมาแล้วมีคน20คนวิ่งมาสู้กับมันอ่ะมันดูรู้เรื่องครับพอมันไม่ได้เอาตัวเองซีเรียสมากกับการเป็นหนังแอคชั่นที่มันต้องสมจริงอ่ะเพราะฉะนั้นต่อยเตะอะไรอ่ะมันแบบมันเวอร์ได้หมดมันเวอร์ได้เต็มที่มันแบบมันเมามันได้เลยเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าเชี่ยมันมาในโทนที่ถูกต้อง มันมาในแอคชั่นที่กำลังได้ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยทุกครั้งที่มันต่อสู้ทุกครั้งที่มันเล่นมุกทุกครั้งที่มันเป็นความ comedy เราซื้อหนังเรื่องนี้ว่ะและที่มัน peak มากไปกว่านั้นก็เลยก็คือความสัมพันธ์ของกลุ่มเพื่อนเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าหนังมันทำงานคือหนังเรื่องนี้ต้องบอกก่อนนะมันแบ่งเป็นสองโหมดก็คือมันจะมีโหมดของกลุ่มเพื่อนของโรงเรียนหนึ่งที่เป็นคู่อริกันแต่ว่าเขาจะเล่าทั้งสองฝั่งคือไม่ได้เล่าว่าเล่าแค่โรงเรียนนี้โรงเรียนเดียวแต่เขาจะเล่าอีกโรงเรียนหนึ่งด้วยเขาจะเล่าทั้งสองมุมของตัวละครทั้งสองฝั่งที่มันมาตีกันนะเป็นกางเกงดำกับกางเกงกากีมาตีกันเขาสามารถที่จะทำให้เรารู้สึกว่าไอ้กลุ่มเพื่อนกลุ่มเนี้ยมันเป็นเพื่อนกันจริงๆผมไม่รู้ว่าเขาเป็นเพื่อนกันจริงๆก่อนมารับหนังเรื่องนี้หรือมาเป็นเพื่อนกัน ตอนนี้หรือมีไปเท่าค่ายไปเวิร์กช็อปอะไรจนกลายเป็นมีความรู้สึกเป็นเพื่อนกันจริงเพราะฉะนั้นเวลาอยู่ด้วยกันเวลาคุยกันเวลาแซวกันอ่ะเรารู้สึกว่ามันเป็นเพื่อนกันจริงๆแล้วอีกฝั่งนึงน่ะไอ้ฝั่งที่มาตีพวกพระเอกก็มีความรู้สึกเป็นเพื่อนกันจริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามากไปกว่านั้นเลยคือมันจะมี story ที่เล่าไว้ว่าไอ้แก๊งเด็กๆนักเรียนพวกเนี้ยมันมีรุ่นพี่ของมันไอ้รุ่นพี่ของมันเนี่ยก็เคยเป็นคู่อริเก่าของไอ้เป้งที่เป็นตัวหัวหน้าของเรื่องไอ้เป้งที่เป็นหัวหน้าของเรื่องเนี่ยมันก็เหมือนเป็นคู่อริกันเว้ยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมันก็เลยกลายเป็นว่ามันมีความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องอยู่ด้วยมีความรู้สึกเป็นแก๊งรุ่นพี่รุ่นน้อง เคารพกันแซวกันแกล้งกันซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผม relate ได้ แล้วผมรู้สึกว่าเขาถ่ายทอดตรงนี้ออกมาได้ดี ทุกๆตัวละครในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นพระเอกหรือผู้ร้ายอะไรเนี่ยไม่ใช่ตัวละครที่แบบโอ้โหกูชั่วร้ายกูเท่ทุกคนมีมุมตลกทุกคนมีมุมบ้าๆบอๆทุกคนมีมุมแซวเล่นคือแม้แต่ตัวผู้ร้ายที่เป็นผู้ร้ายที่แบบเป็น last boss ของฝั่งตรงข้าม พอเวลามันอยู่ที่ร้านมันก็คุยแซวเล่นกับเพื่อนมันคุยแซวเล่นกับลูกน้องคุยแซวเล่นกับเด็กมัธยมที่มาที่ร้านทำมอไซค์ของมันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องทั่วไปซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผม relate ได้ว่า คนเราอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบนี้แหละมันไม่ได้บอกโอ้โหเป็นผู้ร้ายเหมือนเราดูหนังฝรั่งหรือหนังอะไรที่แบบเป็นผู้ร้ายแบบผู้ร้ายมากๆกูแบบผู้ร้ายสุดๆเลยครับพี่ผมไม่มีทุกวินาทีของผมคือความเครียดทุกวินาทีผมแม่งแบบว่าผมเกิดมาเพื่อฆ่าคนกูชั่วร้ายตลอดเวลากูฆ่ามันไม่ใช่คือมันก็เป็นแบบเหมือนเป็นนักเลงที่แบบ คุมร้านมอไซค์เด็กนักเรียนมองเป็นไอดอลเป็นแบบเป็นนักเลงเงี้ยมันเป็นความอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าต่อให้หนังอ่ะมันไม่ได้มีฉากแอคชั่นหรือมันไม่ได้ต่อยกันหรืออะไรอ่ะเราก็ยังสนุกกับ dialogue พวกนี้ที่มันแซวกันไปแซวกันมาหรือการเล่าเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยอีกสิ่งหนึ่งที่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นแง่ดีสำหรับผมนะแต่ผมไม่รู้สึกว่ามันเป็นความตั้งใจของเขาหรือเปล่าหรือผมมีความรู้สึกว่าตัวละครมันไม่ได้หน้าตาดีมาก ตัวละครมันหน้าตาแบบ ชาวบ้านหนึ่งคือมันไม่ได้ชาวบ้านหนึ่งแบบชาวบ้านหนึ่งจริงๆอ่ะแต่มันมีความแบบมันไม่ใช่ดารา เวลาเราดูหนัง GDH อ่ะคุณจะรู้สึกว่าโอ้โหพระเอกแม่งหล่อจังวะพระเอกแม่งสวยจังวะโอ้โหมันสวยจังเลยวะแต่หนังเรื่องนี้มันไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะทุกคนนึกออกไหมทุกคนมันก็จะแบบก็กูเคยมีเพื่อนที่มันก็หล่ออ่ะแต่มันไม่ได้หล่อมากอ่ะหรือคือมีเพื่อนหน้าตาแบบนี้มีความยียวนกวนประสาทแบบนี้มีความแบบอะไรแบบนี้คืออาจจะเป็นคนยุคผมนะผมไม่รู้เด็กยุคนี้เป็นอย่างนี้หรือเปล่านะแต่ผมรู้สึกว่าผมสามารถเห็นตัวละครพวกนี้แล้วผมสามารถยกเพื่อนของผมที่ผมเคยรู้จักมันแนบชิดกับตัวละครพวกนี้ได้ในบางมุมในบางบริบทของเรื่องเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็น story ที่ relate แม้ว่าผมจะไม่ใช่สายแบบไปตีรันฟันแทงกับใครนะเพราะผมเป็นสายขี้ขลาดนะครับผมเป็นสายแบบ เป็นเด็กเนิร์ดผมไม่แบบว่าไม่ได้ไปตีรันฟันแทงกับใครอะไรพวกนี้เลยผมยังสามารถ relate กับ story พวกนี้ได้เพราะฉะนั้นสำหรับคนอายุ30ที่โตมาใน generation อีกอย่างหนึ่งมันก็อาจจะอินกับสิ่งเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นส่วนที่แข็งแรงมากๆของหนังไม่ต่างกับเวนอมที่มีแบบความเป็นทอมฮาร์ดี้ความเป็นเอ็ดดี้บล็อกความอะไรบ้าๆบอๆที่มันแข็งแรงมากๆทั้งสองเรื่องเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นหนังที่แบบว่าเฮ้ยตรงนี้เราชอบมากเลยอะตรงนี้เราชอบมากเลยแต่ว่ามันก็จะกลายเป็นหนังที่ทำให้ผมเป็นไบโพล่าอยู่เหมือนกันนะครับเพราะมันมีส่วนที่แข็งแรงมากและไม่มีส่วนที่มันแบบมันไม่ได้เลยอะมันไม่ได้เลยจริงๆและทั้งสองเรื่องเนี่ยมีส่วนที่มันไม่ได้เลยอยู่เหมือนกันครับ คือฝั่งดราม่าทั้งหมดของเรื่องนี้ไม่ได้เลยแบบไม่ได้เลยแบบเลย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 อ่ะ อีวีนอมเนี่ยมันจะมีฝั่งเอ็ดดี้บ็อกเรื่องราวเอ็ดดี้บ็อกเดินทางหนีผู้ร้ายนู่นนั่นนี่เฮ้ย enjoy แต่ขณะเดียวกันแล้วมันมีฝั่งของทหาร มีฝั่งของนักวิทยาศาสตร์โอ้อีฝั่งนี้คือไม่ได้แบบไม่ได้เลยอ่ะคือทุกความพยายามที่มันจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวละครมันจะมีประมาณ3ตัวเด่นในเรื่องนี้แม่งไม่ได้เลยพี่ทหารเล่าเรื่องมาได้ PGO4 ที่แบบว่าดีกรีออสการ์มาเล่นเขาก็เล่นเต็มที่นะแต่ story ตัวละครนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย โกรธแค้นอย่างเดียวเลยคือลูกน้องโดนฆ่าอ๋อลูกน้องโดนฆ่าเพราะอะไรเหรอครับลูกน้องโดนฆ่าเพราะว่าส่งลูกน้องไปจับวีนอมแล้ววีนอมสู้กับลูกน้องโดนฆ่าอ้าวแล้วมึงโกรธอะไรมึงส่งมึง คือเขาไม่ได้บุกมึงไงมึงโกรธเพราะมึงส่งลูกน้องมึงไปแล้วลูกน้องมึงโดนฆ่าเอ้าก็มึงส่งไปไง <laughs> ผมไม่รู้ว่าโกรธอะไรกันผมงงเรื่องของมึงไม่เป็นไร อีนักวิทยาศาสตร์ผู้หญิงที่เป็นตัวละครหลักฝั่งตัวละครหลักปุ๊บโอ้โห มีดราม่าโอ้เป็นดราม่าวัยเด็กพี่ชายโดนนู่นนั่นนี่ต่างๆพอเจอพี่ทหารครั้งแรกเล่าให้ฟังปุ๊บปั๊บเกี่ยวชีวิตผมนั่งดูอยู่ผมมีความรู้สึกในใจเอ๊ะพี่จะเล่าให้พี่ทหารฟังทำไมครับเนี่ยคือคนเราแบบเจอเพื่อนร่วมงานหรือเจอใครอะไรพวกนี้อยู่ๆเราจะเล่าปมชีวิตให้เราให้คนอื่นฟังหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ไหมเราไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้วมันต้องเป็น moment สำคัญหรือเป็นแบบเรื่องคอขาดบาดตายอันนี้ไม่ใช่อันนี้แต่งตัวใส่เสื้อผ้าเหมือนเจอกันตอนเช้าอยู่ๆเล่าปัญหาชีวิตให้ฟังผมก็ดูผมก็แบบเอ๊ะทำทำไมครับเนี่ย <laughs> เหมือนเล่าให้คนดูฟังเหมือนแบบว่ามันไม่รู้จะทำยังไงกับตรงนี้ไม่รู้จะให้บอกตอนไหนงั้นบอกตอนนี้เลยแล้วกันนะจะได้รู้ปมของตัวละครนี้แล้วก็มีผู้หญิงคนนึงเป็นแบบเป็นผู้ช่วยนี้อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาเหมือนมีบทเด่นแต่ดูไปดูมาแม่ก็ไม่มีอะไรเด่นไม่มีดราม่าเหมือนจะมีดราม่าเรื่องแม่แต่ก็ไม่ได้หนังก็ไม่ได้แบบไปใช้เวลาเล่าจริงๆว่ามันอะไรคือเหมือนฝั่งเอ็ดดี้บล็อกเหมือนฝั่งเวนอมอ่ะเป็นงาน craft ที่เหมือนว่าเฮ้ยฉันอยากจะเล่าแบบเนี้ยฉันอยากจะทำแบบนี้ฉันอยากจะให้มันบ้าบอคอแตกแบบตั้งใจมากไอ้ฝั่งนี้ก็แบบ ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยเอาไปเล่าไปแต่เล่าไป <laughs> นึกออกไหมมันก็เลยกลายเป็นงานที่แบบว่าฝั่งทุกครั้งที่ไปเล่าฝั่งมนุษย์ผมฝั่งคนทหารผมจะนั่งอยู่เงี้ย พอฝั่งอีกแล้ว <laughs> กลับมา มันอยู่อย่างเงี้ยเหมือนผมเป็นแบบไบโพล่ามันคนไบโพล่ามันแบบไอ้เหี้ยกูฝั่งนี้กูไม่ได้เลยอ่ะแล้วหนังก็สุดท้ายแล้วหนังก็จะเอาสองฝั่งมาประกบกันเพราะฝั่งประกบกันมันก็พอจะดูได้แม้ว่าดราม่าของฝั่งกองทัพอ่ะมันควรจะ work มากๆเพราะมันมี moment แบบโอ้โหตัวละครนี้ตายตัวละครนี้พังงาตัวละครนี้ล้มลงตัวละครนี้สะใจคือมันควรจะต้องสนุกมากๆควรจะลุ้นระทึกควรจะเร้าใจควรจะเห็นอกเห็นใจตัวละครเหล่านี้แต่พอมันไม่ work อ่ะมันก็ไม่ work ไปด้วย และในตอนสุดท้ายที่สุดของเวนอมอันนี้ผมส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างผิดหวังนิดนึงเลยคือ moment จบของเรื่องอ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่ impact เลยแม้ว่าเราจะสนุกกับความสัมพันธ์ระหว่างเวนอมกับเอ็ดดี้บล็อกมาโดยตลอดนะแต่พอ moment สำคัญจริงๆของเรื่องที่มันควรจะเป็น moment ที่ทำให้เรารู้สึกมากๆกับความสัมพันธ์คู่นี้ผมว่ามันบางมากๆยิ่งถ้าเทียบกับความรู้สึกตอนที่นั่งอยู่บนรถร้องเพลงกันอยู่บนรถตู้อันนั้นน่ะคือดีมากแต่พอสุดท้ายที่มันแบบควรจะฉีกกระชากหัวใจเรา มันดัน ไม่ทำงานผมก็รู้สึกว่าแอบผิดหวังนิดนึงสำหรับการเล่าเรื่องโดยรวมตอนจบแม้มันจะมี moment ที่ดีแต่ว่าผมค่อนข้างผิดหวังกับตอนจบเช่นเดียวกันกับไวเป้นักเลงขาสั้นภาค2นะครับดราม่าของหนังเรื่องนี้ก็ไม่ได้เลยครับไม่ได้แบบไม่ได้เลยอ่ะคือไม่ได้ระดับที่ว่าผมดูไม่รู้เรื่องว่าใครเป็นใครอ่ะ คือตอนชมอ่ะชมใช่ไหมครับว่าเฮ้ยเราชอบมากเลยว่าที่ตัวละครพวกนี้แม่งแบบว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆแต่พอจะลงลึกไปจริงๆว่าใครเป็นใครในกลุ่มเพื่อนอ่ะ แม่งจับต้นชนปลายไม่ได้เลยครับ จับต้นชนปลายไม่ได้เลยไม่รู้ใครเป็นใครผมไม่สามารถจะแยกได้ว่าไอตัวละครนี้เป็นใคร ในเรื่องเนี่ยมันมีความเป็น 21 Jump Street ใครเคยดูหรือเปล่าครับคือพี่เป้งเนี่ยที่เราเห็นว่าเขาเนี่ยยังเรียนหนังสืออยู่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับจริงๆแล้วอ่ะเขาเข้าไปสืบว่ามึงตีกันทำไมมึงจะตีสองโรงเรียนเนี่ยมึงแค้นกันทำเหี้ยอะไรมึงจะไปตีใครเป็นหัวโจกเหมือนพี่เป้งอ่ะโดนอาจารย์พี่เป้งเป็นครูนะในเรื่องนี้เป็น GTO เลย แต่ว่าสืบเข้าไปสืบเข้าไปสืบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่อะไรเนี้ยประมาณเนี้ยแล้วก็ขณะเดียวกันพอพี่เป้งเข้าไปปุ๊บพี่เป้งก็แบบมีเรื่องของการแอบไปยิงกันโอ้โหมียิงกันปุ๊บมีจับนักเรียนไปผิดตัวมีเรื่องราวในคุกไอคนนี้ไปทำผู้หญิงท้องมีเรื่องราวส่งยาน้องชายพี่เป้งเป็นเรื่องยาอีกคือแบบโหแบบหนังมันมีแบบ part ดราม่าที่มันแบบยุบหยับมากโหแบบประมาณ46ล้านเส้นเรื่องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บให้เราได้รู้ให้เราได้แบบติดตามมันควรจะต้องลุ้นระทึกมันควรจะต้องตื่นเต้นจะพาจะไปหาความจริงได้ยังไงคือตรงเนี้ยเละครับ เละแบบดูไม่รู้เรื่องอ่ะเละแบบฮะคือใครเป็นคนยิงพอเฉลยมาแล้วใครเป็นคนยิงฮะมึงเป็นใครเนี่ยฮะมึงเป็นญาติในคนนี้เหรอเอ้าทำไมกูไม่รู้จักมึงเลยกูไม่เคยเห็นหน้ามึงมาก่อนเฮ้ยทำไมเพิ่งมาเห็นกันตอนเฉลยวะก่อนหน้านี้มึงเป็นใครมาจากไหนวะคือแบบดูไม่รู้เรื่องเลยเอาทำไมเมื่อกี้มึงไปมีจูบกับคนนี้ทำไมมึงมาอยู่กับคนนี้ล่ะคือหนังแบบไม่อธิบายอยู่ๆตัวละครอยากจะตีกันก็ตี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 กันขึ้นมาคือตอนตีมันดูสนุกนะทุกคนแต่ว่าพอมาถามว่ามันตีกันเพราะอะไรมันจะหาเหตุผลหาความจริงจังหาเรื่องราวต่างๆกับมันไม่ได้เลยไม่ได้แบบไม่ได้เลยอ่ะดูไม่รู้เรื่องเลยอ่ะว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะใครเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง part ความรักของ ครูเป้งเขาเรียกครูเป้งไอ้เป้งนะไอ้ความรักของไอ้เป้งเนี่ย ก็ไม่ได้เน้นคือผมรู้สึกว่าให้เวลากับ story ใด story หนึ่งไปเลยแล้วอาจจะต้องตัดบาง story ออกเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะทำให้หนังมีน้ำหนักได้มากกว่านี้แต่ทุกวันนี้เหมือนพี่โพสเหมือนทุกคนอ่ะเขาอยากจะเล่าทุกๆ story เว้ยมันเลยกลายเป็นว่ามันเล่า story ได้ทีละนิดทีละหน่อยโฟกัสกับตัวละครไหนไม่ได้เลยคือคุณนึกออกไหมกลุ่มพระเอกมี5คนแล้วใช่ไหมมีแฟนพระเอกอีกมี กิ๊กเก่าแฟนพระเอกอีกแม่งโอ้โหแม่ง10ตัวแล้วแล้วนี่คือฝั่งพระเอกอย่างเดียวฝั่งผู้ร้ายเนี่ยมีพวกผู้ร้ายใช่ไหมมีรุ่นพี่ผู้ร้ายแล้วมี last boss ที่เป็นรุ่นพี่ผู้ร้ายอีกคือแบบโอ้โหแล้วแบบตัวละครเยอะขนาดเนี้ยเส้นเรื่องขนาดนี้มีประมาณ20ตัวใช่ไหม20ตัวไม่พอมีน้องชายพระเอกอีกน้องชายพระเอกอีกประมาณ 3-4 ตัวมีน้องชายพระเอกมีครูอีกมีครูที่เป็นเพื่อนพระเอกอีกโอ้โหแบบตัวละครแบบไอ้เหี้ยมึงเยอะขนาดนี้ไปเพื่ออะไรเนี่ยพี่เยอะขนาดนี้ไปเพื่ออะไร มันก็เลยทำให้เราไม่สามารถจะไปอินเส้นเรื่องไหนได้เลย หรืออิน story ไหนได้เลยกลายว่าทุก story มันแตะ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 ไปซะทั้งหมด มันก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหผมจำใครไม่ได้ ผมไม่รู้เรื่องใครเลยครับพี่ คือไม่รู้เรื่องที่ว่าไม่ได้หมายความว่าไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่า มันเหมือนรายละเอียด detail บางอย่างมันหายไปเหมือนรายละเอียดบาง detail บางอย่างในเรื่องมันหายไป เช่นไอ้เรื่องนี้มีคนโดนยิงตาย แล้วคนโดนยิงตายคือใครวะ คนโดนยิงตายไปตอนไหนวะ แล้วตัวละครคนยิงตายคือใครวะ มันนึกออกไหมครับ ไอ้ตรงนั้นอะมันหายไป part นั้นมันหายไป เราดูไม่รู้เรื่องเลย แต่ทำไมผมถึงได้บอกว่าผมยัง joy กับมันอยู่ เพราะระหว่างทางในความไม่รู้เรื่อง มันมีฉากต่อยกันที่สนุกครับ สนุกแบบผมพูดได้ว่าสนุกอ่ะ มันต่อยกันสนุกอยู่ดีอ่ะ คือไอ้เป้งเนี่ยผมพูดตรงนะ ในเรื่องเนี่ย มันไม่ได้ realistic พอมันไม่ realistic พี่เป้งเนี่ย เวลาที่เขาโผล่มาในจอ เขาเหมือนกัปตันอเมริกา เดินเข้ามาในจอทีอ่ะ แม่งมีดนตรีประกอบอ่ะ ถ้าเป็นอันนี้สมมุตินะ เป็นอเวนเจอร์ เพลงอเวนเจอร์ขึ้นอ่ะ ตื้อดื้อดื้อดื้อ ดื้อดื้อดื้อนึกออกไหมแล้วมันสู้เก่งจริงๆ ไอ้ที่มันสู้เก่งจริง บางครั้งผมได้กลิ่นโอบอย บางครั้งผมได้กลิ่นหนังแอคชั่นเรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่เขาอ่ะไม่ได้พยายามที่จะทำให้มันจริงจัง มันก็จะมีความแบบโอบอยผสมกับโจชิงฉือผสมกับเฉินหลง มีเพื่อนครูที่แบบว่าเป็นตลกตลกมาช่วยสู้หน่อย มีความแบบไร้เหตุผลแบบสุดๆอ่ะ <laughs> มีฉากหนึ่งที่ผมก็ชอบเลย ต่อยกับบาสบอลอยู่ที่แบบสนามอะไรที่อะไรไม่รู้สนามบอลสนามบาสที่อะไรไม่รู้ต่อยกันปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังอยู่ๆเว้ยท่อน้ำข้างบนอ่ะแม่งแตกออกมาฟูลงมา ซึ่งถามว่ามึงต่อยกันตรงสนามบาสท่อน้ำมันต่อยลงมาท่อน้ำมันพุ่งลงมา มันเกี่ยวอะไรกันวะมันไม่เกี่ยวอะไรเลยใช่ปะมันไม่มีความเกี่ยวเนื่องอะไรกันเลยใช่ปะแล้วคนสร้างเขารู้พี่พจน์คงรู้แม่งมีตัวละครคนหนึ่งพูด โอ้พี่เขาต่อยกันจนน้ำแตกเลยครับ คือก็มันเกิดขึ้นไงก็มันต่อยกัน ก็มันเท่ไงพี่มีน้ำร่วงลงมาต่อยกันในน้ำมันเท่กว่าไง ก็กูทำเอาเท่กูเอาทำสนุกกูเอามันอะมึงจะเอาไงอะคือผมรู้สึกว่าถ้าคุณไปดูด้วยความรู้สึกว่า คุณไปดูเอาสนุก คุณไปดูเอาโทนบ้าๆบอๆคุณไปดูเอาความมันแบบเนี้ย โดยที่แบบถ้าตอนดราม่าคุณอาจจะแบบพักสายตาดราม่านะดราม่าโอเคอ่ะท้องใช่ไหมท้องโอเคนอน นอนนอนนอนไปสืบใครยิงใครอ่ะนอน อุ้ยคุยเพื่อนเพื่อนเดินคุยกันเดินคุยกันจะไปกระทืบนักเรียนอื่นอ่ะดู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 อ่ะสนุกสนุกสนุกอ่ะว่าดราม่าใช่ไหมทะเลาะใช่ไหมนอนเอ้ยน้องติดยาน้องติดยาใช่ไหมน้องอยากนอน ตีกันโอ้โหตีกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บโอเคได้ผมชอบที่ในช่วงท้ายๆของเรื่องอ่ะเขาไม่เอาดราม่าแล้วพอจุดดราม่ามันหมดแล้วมันแบบลูกตุบตับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันหยุดแล้ว แล้วมาเล่นแอคชั่น pure ๆประมาณแบบ15นาทีสุดท้ายที่เป็นแอคชั่น pure ๆพี่เป้งบุกมาปึ้งปังปึ้งปังบุกมาลูกน้อง10คนสู้กันตายตลาดปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังออกมาปุ๊บมาปุ๊บที่สนามบาสปึ้งเพื่อนขี่มอไซค์ตามมาฟุดฟุดฟุดพี่เป้งขึ้นมอไซค์ขี่ฟอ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 คือสถานะพี่เป้งนะอันเนี้ยไม่ได้หมายถึงว่าหนังมันสู้ได้ดีเท่านั้นนะแต่สถานะพี่เป้งแม่งคือแบบจอห์นวิกแม่งคือแบบว่ากัปตันอเมริกาที่มันสู้เก่งเหี้ยๆแล้วมันอยู่ในหนังแบบเนี้ยแล้วผมรู้สึกแบบเชื่อหนังแม่งแบบแม่ง enjoy อ่ะผม enjoy อ่ะผมมีความสุขอ่ะ มันไม่ได้มีความสุขแบบตลอดเวลาของหนังนะย้ำกันอีกทีแต่ผม enjoy ในสิ่งที่เขาให้ในโทนที่เขาให้คือเขาคงรู้ตัวแหละครับว่าความจริงจังของเขาอ่ะมันไม่สามารถจะเป็นโฟคิงไม่สามารถจะเป็นหนังจริงจังได้จริงๆอ่ะ พอเขาเลือกที่ว่าเอ้ยกูอาจจะมีแนวคล้ายๆโฟคิงกูจะมีการติดคุกกูจะมีการเล่าเรื่องแบบเนี้ยแต่กูไม่สามารถที่จะไปเท้าเขาได้กูก็ไปทางตลกเลยกูไปทางฮาเลยกูไปทาง comedy เลยกูไปทางบ้าๆบอๆคอแตกไปเลยดราม่ากูมีนะแต่แบบมึงก็ไม่ต้องเอาอะไรกับมันมากหรอกมันก็แก๊กๆมันก็เลย work เว้ยมันก็เลย work มันก็เลยทำงานแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ผม joy อ่ะคือมันจะมีหนัง หลายประเภทนะครับทุกคน มันเป็นหนังที่บางทีแล้วเรา enjoy กับมันแต่ว่ามันไม่ใช่สมบูรณ์แบบเว้ย มันไม่ได้สมบูรณ์แบบทั้งเวนอมทั้งไวเป้นักเลงขาสั้น2ไม่ใช่หนังที่สมบูรณ์แบบครับแต่เป็นหนังที่เรา enjoy ได้ มันมีบางส่วนของหนังที่เรา enjoy มันมีบาง part ของหนังที่เรา enjoy มันมี บางอย่างของเขาที่เขาทำได้ดีมากๆแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเดินออกมาจากโรงแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา enjoy สิ่งนี้ว่ะ หนังสองเรื่องนี้เป็นแบบนี้คือมีส่วนที่เป็น ความ unique ของเขามีความพิเศษของเขาความที่แบบคุณหาสิ่งนี้ได้จากที่นี่คุณไม่สามารถจะหาความสัมพันธ์ระหว่างเอ็ดดี้บล็อกกับเวนอมจากหนังเรื่องอื่นได้คุณไม่สามารถหาความสัมพันธ์ของเด็กนักเรียนมัธยมของฉากแอคชั่นของความบ้าคลั่งของการเป็นการสู้เก่งการเป็นจอห์นวิกการเป็นกัปตันอเมริกาของพี่เป้งได้จากหนังเรื่องอื่นเหมือนกันมันก็มีความรู้สึกแบบนั้นพอดูจบออกมาเรารู้สึกว่าเรา joy กับสิ่งนี้ มันไม่สมบูรณ์แบบมันมีโอ้โหบาดแผลที่พูดไปเยอะแยะมากมายที่มันไม่ได้เลยมันแบบดูแล้วหงุดหงิดแต่ผมก็แนะนำว่าช่วงนั้นก็พักสายตาแต่ถ้าคุณไปดูเอาฉากแอคชั่นคุณไปปล่อยใจคุณไปแบบอยากรู้ว่าแม่งต่อยกันยังไงวะมึงจะทำยังไงวะให้มันแบบตลกตลกฮาฮา comedy ตัวละครแบบกวนตีนกวนตีนหน่อยๆผมว่าสองเรื่องเนี้ย แม่งตอบโจทย์เลยแม่งตอบโจทย์กลายเป็นหนังที่แบบมีสไตล์ที่ใกล้เคียงกันมีข้อดีที่เหมือนกันมีข้อเสียที่คล้ายคลึงกันและเป็นหนังสองเรื่องที่มาจากคนละซีกโลกอะ โทนเรื่องราวเรามันก็คนละซีกโลกแต่ข้อดีข้อเสียดันคล้ายกันอย่างประหลาดและเสือกเข้าในสัปดาห์เดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะไปเปิดใจกับความสนุก แบบบ้าบ้าบอบอแอคชั่นแบบบ้าบ้าบอบอความ comedy ความเพี้ยนความประหลาดที่มีดราม่าที่ห่วยแตกเละเทะ <laughs> ดูแทบไม่รู้เรื่องอยู่ในหนังเรื่องเดียวกันผมว่าทั้ง Venom The Last Dance และไวเป้งนักเลงขาสั้น2มันเหมาะกับคุณทั้งคู่ครับแต่ถ้าถามผมนะ ถ้าถามผมอันนี้ส่วนตัวนะ คุณด่าผมได้นะผมไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ผมรู้สึกว่าผม relate กับไวเป้งได้มากกว่า Venom 3ขออภัยพี่ทอมฮาร์ดี้นะครับ ผมตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ผมเป็นพี่เป้งนะ <laughs> ติดกิ๊บนะฮะ <laughs> กิ๊บไม่ติด โอ้โหจะเตรียมกิ๊บมา กิ๊บไม่ติดไม่เป็นไร <laughs> โอเคครับประมาณนี้แล้วกันใครมาดูทั้งสองเรื่องนี้แล้วก็ลองแลกเปลี่ยนกันมาได้ครับชอบไม่ชอบยังไงมองเหมือนมองต่างยังไงก็ลองแลกเปลี่ยนกันมาได้ผมสิ่งที่ผมรีวิวไปไม่ใช่สัจธรรมนะมันเป็นแค่ความคิดเห็นของคนคนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่แน่นอนแหละครับว่ามันต้องไม่เหมือนใครแล้วก็แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้แต่ว่า แลกเปลี่ยนอย่างมีอารยะแล้วกันครับอย่าถึงขั้นด่าพ่อล่อแม่กันเลยมันก็โหดเกินไปเนอะ